นักเรียนคะวันนี้ที่ห้องของเราได้มีนักเรียนเข้ามาเรียนใหม่หนึ่งคนนะคะ ก็คือคนนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนแนะนำตัวนะคะอ่าแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายธนพลเป็นเมืองครับชื่อชื่อออมครับ เขาฝากงานของตัวด้วยนะครับ
เฮ้ยเด็กใหม่มานี่ดิ วายมานี่ดิ
ไม่วะก็เลยขอไป วางอีกแล้ว เฮ้ย ตัวเตี้ยมันจะทำอะไรใครได้วะ
เฮียเตี้ย
เออเตี้ยเอ้ยเออเออ
โอ้โหจะตี เออหาหา ลุกลุกลุกตัดเลยเตะตัด
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะออกไปดิ เป็นไรไหมอ่ะ
ลุกก่อน
เฮ้ยเป็นไรไหม
เป็นไรไหม ใครทำอะไรให้เธอน่ะ
แกงหน้ามันตีอ่ะ
ชั่ว
มันรุมเราอ่ะ
เฮ้ยมึงเห็นป่ะไอ้เด็กใหม่นั่นน่ะเออตัวดำชิบหายเลยห่า
ใช่ได้เกเรน่าดู
เออมันชื่ออะไรนะ
นั่นแหละ
หน้าก็เหมือนลิงนี่
มันมาแล้วอ่ะ
เรื่องว่าพวกหัวสัตว์ดำ
เหี้ย
ดำมันนี่เหี้ย
เลย
เหี้ย
เอาเฮ้ยสัตว์ อ่ะ กูจะนี่มึงก็รีบเหรอ
มึงอย่าทำเพื่อนดิ
มึงเป็น
เสือกอะไรอ่ะ
มึงว่าล่ะไม่ได้อะไรอ่ะ
เออ
เอาไหมล่ะ
อีโป้
อีน้ำเว้ย
ไปนั่งเลย
อ้าวไป
ชิ้นแบบว่า
นี่แหละ
เออว่ะ ไอ้เหี้ยอีดำนั่นแม่ง อย่าเสียหายต่อยแม่งนี่แหละ
ไม่ดีรวมไม่เลย
แล้วแต่เหี้ยนี่คนตี
นายอ้ำนายตันแล้วก็นายมูลครับขอไปบูลลี่น้อยแล้วก็แกล้งน้อยอะไรต่างๆนะครับ
ครับอ่าเราก็เป็นนักเรียนใหม่นะครับถึงเราจะตัวใหญ่ ใหญ่กว่า แล้วเราเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เราต้อง รักษากฎระเบียบของโรงเรียนซึ่ง เราอยู่ที่เดิมอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเรามาที่ใหม่ เราต้องรู้จัก กฎระเบียบใหม่หรือว่ามารยาททางสังคม การแกล้งคนที่ตัวเล็กกว่า หรืออายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่เขาสู้กับเราไม่ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าอายนะครับน่าละอาย
อีอีเวนอะไร